สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะในเรื่องของอริยสัจ 4ซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ จากที่เราเรียนมาแล้วในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธวันนี้เราก็จะเข้าสู่หลักธรรมในเรื่องของมรรคนะคะ มรรค คือ หลักธรรมที่ควรเจริญคำว่าหลักธรรมที่ควรเจริญก็คือควรประพฤติปฏิบัติ นั่นเอง ซึ่งเราจะเรียนอยู่2หลักธรรมที่สำคัญนะคะก็คือมรรค8กับปัญญา3มรรค8ถ้าแบ่งตามหลักของไตรสิกขาไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญานะคะศีลก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สมาธิก็คือ สัมมาสติสัมมาสมาธิปัญญาก็คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะนะคะ ส่วนปัญญา3ปัญญา3ก็คือ การเกิดปัญญา การเกิดความรู้การเกิดความคิดมี3ทางนะคะก็คือสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา สุตตมยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการฟังได้รู้ได้ฟังได้เรียนเหมือนที่เรียนกำลังเรียนอยู่นี่แหละก็คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง จินตามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการคิดการคิดวิเคราะห์ ไตร่ตรองตรึกตรองดีๆนั่นคือ จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการอบรมอบรมในที่นี้ก็คือการอบรมจิตการฝึกสมาธิการนั่งเจริญภาวนานะคะนี่คือปัญญา3นะคะ ทางที่เกิดปัญญา3ทาง เรามาดูมรรค8ทีนี้มรรค8มีอยู่8ประการแต่ละประการนั้นคืออะไร เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือการ รู้หรือการคิดการทำในสิ่งที่ถูกต้อง เห็นในสิ่งที่ถูกนะคะดูว่าอะไรถูก สัมมาสังกัปปะก็คือการรู้จักคิดดี ไม่คิดพยาบาทเครียดแค้นคนอื่น รู้จักคิดนั่นเองสัมมาวาจาก็คือการพูดดีนะคะไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะก็คือการประพฤติดีประพฤติชอบละเว้นจากการ ฆ่าโจรกรรมหรือประพฤติผิดในกามนะคะ สัมมาอาชีวะก็คือการประกอบอาชีพที่ดี ที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่อาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ วายามะก็คือการรู้จักพยายามปกป้องตนเองจากอกุศลต่างๆนะคะ ก็คือการรักษาความดีรักษากุศลนั่นเอง สัมมาสติก็คือการตั้งสติ มีสติระลึกได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าเราทำอะไร สุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิก็คือการตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่บอกแวกนั่นเองนะคะ นี่คือมรรคแปด หลักธรรมในมรรคนอกจากมรรคแปดและปัญญาสามแล้วยังมีเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ10ประการ อุบาสกธรรม7และมงคล38ประการ แต่อยู่ในหัวข้อของมีศิลปวิทยา พบสมณะ และฟังธรรมตามกาล บุญกิริยาวัตถุ10ประการก็คือการทำบุญ10แบบก็คือ 1. ทำบุญด้วยการให้ 2. รักษาศีลอบรมจิตใจประพฤตินอบน้อมมีจิตอาสารับใช้ รู้จักเฉลี่ยความดีให้กับผู้อื่น ยินดีกับความดีของคนอื่น ฟังธรรมสั่งสอนธรรม และการทำความคิดเห็นให้ถูกต้องหรือทำความเห็นให้ตรงนั่นเอง นี่คือบุญกิริยาวัตถุ10ประการนะ ต่อไปอุบาสกธรรม7ก็คือสิ่งที่อุบาสกอุบาสิกาควรกระทำ7ประการนะคะ คือหมั่นไปวัดฟังธรรม ฝึกฝนตนเองให้อยู่ในระเบียบ วินัยมีศีลประพฤติดี สร้างความรู้สึกที่ดีงามเลื่อมใสในพระสงฆ์ ฟังธรรมเล่าเรียนคำสั่งสอน ไม่แสวงหาบุญนอกเขตหรือนอกหลักพระพุทธศาสนานะคะ เอาใจใส่บำรุงพระพุทธศาสนานี่คือหลักของอุบาสกธรรม มงคลชีวิต 38 ประการ มงคลชีวิต 38 ประการจะมีอยู่ 38 หัวข้อนะคะ แต่ที่อยู่ในหลักธรรมในมรรคมีอยู่ด้วยกัน 3 หัวข้อนะคะ ก็คือมีศิลปวิทยา พบสมณะ ฟังธรรมตามกาล มีศิลปวิทยาก็คือการรู้จักเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนหาความรู้เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ พบสมณะก็คือมีรู้จักวิธีการปฏิบัติตนเมื่อพบปะกับพระสงฆ์ ฟังธรรมตามกาลก็คือฟังหลักธรรมคำสอนความรู้ธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นอกจากนี้ยังมีหลักธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติสำหรับคนที่ทำงานและการที่จะมีครอบครัวนะคะ ก็คือหลักในการสร้างปัญญาได้แก่วุฒิธรรม 4 หลักการสร้างความสำเร็จในการทำงานก็คืออิทธิบาท 4 หลักสร้างตนให้เป็นคนดีก็คือสัปปุริสธรรม 7 ประการ วุฒิธรรม 4 คืออะไรล่ะ ก็คือการคบบัณฑิต เอาใจใส่เล่าเรียน ใช้เหตุผลไตร่ตรอง และประพฤติตนตามครรลองคลองธรรม หรือทำนองคลองธรรมนั่นเอง อิทธิบาท 4 หลักแห่งการสร้างความสำเร็จโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาหรือนักเรียนอย่างเราๆควรจะมีนะคะ ก็คือฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีความพอใจ มีความเพียร มีการตั้งใจแน่วแน่ และก็คิดวิเคราะห์พิจารณาให้ดี หลักการสร้างตนเป็นคนดีก็คือสัปปุริสธรรม 7 ได้แก่การรู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล กาลก็คือเวลานะคะ รู้จักชุมชน และรู้จักบุคคล อันนี้คือคำแปลนะคะ ส่วนในเรื่องของภาษาบาลีนั้นนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าสัปปุริสธรรม 7 ประกอบด้วยอะไรบ้าง รู้จักเหตุตรงกับภาษาบาลีว่าอะไร รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักชุมชน รู้จักบุคคล เมื่อเราเรียนครบแล้วในเรื่องของหลักธรรมในอริยสัจ 4 เราก็จะเข้าสู่เรื่องของการทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบออนไลน์ในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามีด้วยกันทั้งหมด 20 ข้อ เกณฑ์การผ่านเหมือนเดิมคือ 60% นะคะ เรียนมาจนครบแล้ว ขอให้เรียนโชคดีในการทำแบบทดสอบทุกคน